สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งหลอดไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ในรถ TOYOTA VIGO CHAMP นะครับ ในการเปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอก ในรถหลายรุ่นจะคล้ายๆกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องถอดกันชนนะครับ เราสามารถที่จะเปิดซุ้มตรงนี้นะครับ หรือ ใต้กันชนตรงนี้นะครับ มีน็อตตรงไหนเปิดออกมา เพื่อที่จะเอามือล้วงเข้าไปเปลี่ยนหลอดได้เลย อย่างวีโก้คันนี้ผมถอดน็อตออกด้านล่างสองตัวนะครับ แล้วก็ง้างออกมานะครับ ทีนี้ก็เอามือล้วงเข้าไป แล้วก็จะเห็นหลอดไฟตัดหมอกนะครับ เมื่อเราเจอหลอดไฟตัดหมอกแล้วนะครับ เราก็ทำการถอดปลั๊กโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ อ่า ถอดปลั๊กออกปุ๊บ จับที่หลอดนะครับ บิดทุนเข็มนาฬิกานะครับ นิดเดียว อ่า แล้วก็ดึงออกได้เลย เมื่อถอดหลอดเก่าออกมาแล้วนะครับ แล้วก็นำหลอด แอล อี ดี ใส่เข้าไปแทนที่นะครับ โดยหาล็อกของมันนะครับ แล้วก็บิด ตามเข็มนาฬิกา เมื่อเสร็จแล้วให้ทำการเสียบปลั๊ก สังเกตปลั๊กนะครับ ถ้าเสียบเนี่ย ตัวกิ๊บล็อกจะอยู่ด้านนอกเสมอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงที่ได้กัน ข้างซ้ายนะครับ คือเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ สีขาวนวล ข้างขวาหลอดเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมารีวิวแสงให้ดูนะครับ โดยข้างซ้ายเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นสีขาว ข้างขวาจะเปลี่ยนเป็นสีไอบูนะครับ เดี๋ยวลองดูแสงกัน นะครับ แสงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าสามารถนำไปปรับใช้กับรถรุ่นอื่นได้นะครับ ถ้าเป็นรถกระบะก็จะล้วงจากด้านใต้ ถ้าเป็นรถเก๋งที่โหลดเตี้ยนะครับ แนะนำให้เปิดซุ้มเอานะครับ ขอบคุณมากครับ